ทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวประทับใจมาเล่าให้ฟังกันครับ กว่า สิบ ปีนะที่ผมทำงานร่วมกับคุณเชนมาที่บริษัทอามาโดนะฮะไม่เคยขายน้ำมันงาดำสกัดเลยสักครั้งครับ จนเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วฮะอะไรที่ไม่เคยก็ต้องลองเป็นครั้งแรกครับ ปรากฏว่าหมดเป็นพันสายภายใน on air เดียวครับ จนเจ้าของแบรนด์บอกเลยเฮ้ยเฮ้ยขอเบรกก่อนนะฮะขอไปปรับทัพเพิ่มกำลังการผลิตก่อน และวันนี้พร้อมนะฮะไปพบกับคุณเชนครับ
สวัสดีครับพี่จอห์นสันครับสวัสดีทุกคนนะนะนี่สารภาพตามตรงเลยนะสิบปีเต็มๆครับไม่ได้ขายน้ำมันงาดำเลยเพราะว่าพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะสรุปมันดีไม่ดีนะเพราะว่ามันมีแบบว่าตักกินดิบๆบางคนก็บอกว่าเยอะไปนะพอเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นอะไรอ้าวเฮ้ยตกค้างตรงไหนสังเคราะห์ตรงไหนแต่ทีนี้ครับแบรนด์ไมโตะเขาทำเป็น
สวัสดีครับ ครับ
softgel หรูๆแบบนี้เลยนะครับภายใต้โรงงานสมุนไพรพี่จอห์นสันคือต้องบอกตรงนะว่าการทำ
โอ้
softgel เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าเกิดว่าทำไม่เก่งนะครับเม็ดมันจะแฟบไปบางทีมันก็จะอูมไปสั้นไปอะไรต่างๆนะครับแต่อันนี้ครับเรียกว่าเน้นๆเลยแล้วมีน้ำมันธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดนะครับซึ่งตัวนี้มาในบรรจุภัณฑ์หรูๆแบบนี้เลยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเน้นที่งาดำก่อนเลยงาดำเนี่ยเขาถือว่าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติพี่จอนสันตัวนี้เนี่ยมังสวิรัติทานได้นะครับเพราะว่างาดำนะครับเขาให้แคลเซียมสูงแล้วยังมีงาขาวอีกนะซึ่งให้แคลเซียมสูงเหมือนนมเนี่ยกินไปหกแก้วอะแต่เวลาเรากินนมไปทำไมท้องอืดท้องเสียบ้างนะครับอ่ะอันนี้เรียกว่าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติแล้วแล้วนอกจากนั้นครับพี่จอนสันเคยขายกระเทียมดำกับผมใช่ไหม
ครับ อ่ะเคยครับ
ตัวนี้มีน้ำมันกระเทียมด้วย
โอ
น้ำมันกระเทียมก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลอีกนะครับนี่แหละครับคือไมโตะที่ผมว่าอ่ะวันนี้ยอมขายแล้วผมเฉลยก่อนว่าเขาขายกำไรยังไงครับกำไรของเขาที่ขายเนี่ยก็คือสามขวดเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าผู้เชี่ยวชาญมีอะไรมานั่ง
้
talk นะสามขวดเนี่ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่ะซื้อสามแถมสองแบบนี้นะก็จะกลายเป็นห้าขวดเนี่ย หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะหรืออย่างมากเลย Double Date นะที่ไม่ใช่พวกเราขายเนี่ยก็จะกลายเป็นซื้อสามแถมสาม หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เอาง่ายๆก่อนเลยต่อแรกลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนเลยจะมา
โอ้
หนึ่งพันเก้าสิบ อะไรไม่รู้ตัวเลขมันไม่สวยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนเลยซื้อสามแถมสามแต่เดี๋ยวอิบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้โทรกันแต่ตอนนี้ไปดูผู้ใช้จริงก่อนครับนี่คือคุณพงษ์ครับเขาเรียกว่าเกษียณสำราญที่ไม่แท้จริงพอหกสิบปีครับโอ้โหนะตรวจสุขภาพทุกปีเลยครับแต่พอหกสิบห้าปีเริ่มไม่ไหวแล้วนั่งอย่างเดียวแล้วครับคราวนี้ก็เลยหันมาใส่ตัวเองครับแล้วก็กินไมโตะทุกวันทุกวันนี้คุณพงษ์หกสิบห้าปีวิ่งจูดเลยเห็นไหม
โอ้โห
นะมีความสุขแบบนี้เลยไปวิ่งออกกำลังกายแล้วกลายเป็น addict อ่ะทุกวันนี้วิ่งจนแบบโอ้กล้ามเนื้อนี่คือ lean เลยนะครับอ่ะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับกินน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับของไมโตะนะครับสามแถมสาม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ว่าแรงอยู่แล้ววันนี้ หนึ่งพัน สายกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่กี้พี่จอนสันบอกพันสายใช่ไหมวันนี้มันจะเป็นพันสายที่เร็วกว่าครับเพราะว่าสามแถมสาม
ต้องครับ
เก้าเก้าเก้าเป็น on air แรกครับแต่วันนี้ครับสามแถมสี่ไปเลยเป็นเจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
โอ้โห
add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยตกขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทเท่านั้นเองนะครับเจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะฮะเจ็ดขวดเน้นๆแบบนี้นะให้ดูทีเด็ดอีกทีหนึ่งพี่จอนสันนะกล้องตัดกลับมาครับนี่ให้ดูเขาใส่เม็ดแพ้งๆอย่างนี้เลย
โอ นี่ไง อ
เห็นไหมื เนี่ยเป็นเม็ด
ม
softgel แพงๆอย่างนี้เลย สามสิบ เม็ดนะหนึ่งขวดคือกินได้หนึ่งเดือนนะอันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมเจ็ดเดือนนะไม่ใช่ของใกล้หมดอายุนะครับเจ็ดขวดนี้เพิ่งผลิตใหม่ทุกขวดด้วยนะครับเก็บได้สองปีเลยนะครับเจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาก่อนตอนนี้เลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับและสมาชิกพี่จอนสันมีลดราคาจังๆเลยไหมครับ
แน่นอนครับจังๆแน่นอนใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับรับสิทธิพิเศษส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาททันทีครับทั้งเซตนี้เหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
เออ ใช่แล้วนะพูดไปก็อยากจะหยิกแขนตัวเองไปเหมือนเขียนราคาผิดนะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่วันนี้ไหนๆพี่จอนสันบอกแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้ว
ครับ
เอาไปเลยวันนี้เจ็ดขวดลดร้อยหนึ่งด้วยสำหรับสมาชิกสามล้านคนทั่วประเทศนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ได้เจ็ดขวดเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิก
ว้าว
Amado Card นะครับเจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยก็โอ้โหไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอด Amado ทำไมต้องย้ำขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทรู้ไหมพี่จอนสันอันนี้เข้าไปทุกแอปพลิเคชันเลยนะท้าให้ search เลยแต่ยิงทิ้งจองสิทธิ์ไว้ก่อนให้เป็นหนึ่งในพันสิทธิ์ก่อนรับรองไม่เสียใจแน่นอนครับไป search ในแอปพลิเคชันไหนก็ตามครับจะเห็นสามร้อยบาทสองร้อยหกสิบบาทแต่หยิบมือถือตอนนี้ครับเรียกว่าส่งถึงบ้านง่ายๆขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทด้วยการโทรเนี่ยครับเจ็ดขวดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ใช่
add ไลน์มาที่แอด Amado นะฮะแล้วนอกจากนั้นพี่จอนสันเขาบอกว่าน้ำมันธรรมชาติเจ็ดชนิดยังไม่สะใจครับขอใส่สารสกัดแอสตาแซนตินเข้าไปอีกนะอันนี้สะใจจริงๆคือแบบจะใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับนะต้านอนุมูลอิสระอีกนะฮะวันนี้เจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ครับ
add ไลน์มาที่แอด Amado นะฮะนี่คือการบอกโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายไมโตะเจ็ดขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาให้ทันนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอด Amado นะครับ
รีบโทรครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด